สวัสดีครับพี่ประวี
ครับผม
อ่าวันนี้เราไปกรมที่ดินไปทำอะไรครับ
โอนที่ดินหนึ่งแปลงครับวันนี้นะฮะบอกเลยเลยว่าสุดจัด
โอ้โห จัดจริงๆนะฮะที่ตรงไหนครับพี่
อยู่แม่น้ำคูซอยสองครับผมอันนี้ผมจะเว่าประวัติให้ฟังนะครับผมจะเว่าเลย
อือหือ ว้าว <laughs>
นะครับผมใช้
ครับผม
ใช้เวลาในการขายที่ดินแปลงนี้นะครับผม
เพียงแค่
สามวัน
โอ้โหหลัง
สามวันจองแล้วก็สามวันโอน
อือหือ
ใช้เวลาทั้งหมดในการปิดจ็อบนะฮะในราคา
สุดยอดจริง
เกือบสองล้านเนี่ย หกวันเนี่ยไม่เชื่อถามคนข้างหลังใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมครับ
ไปด้วยนี่พยานใช่ไหม
เออ ครับ
เออเนี่ยเป็นสถิติใหม่ที่แบบเราแบบ
<laughs>
ต้องบันทึกไว้ในพจนานุกรมของปวีณศิลาการเลยครับผม
หลุดปุ๊บ
เสียบปั๊บ
โอ้โห
เออโห แล้วผมอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
ครับผม
พระเจ้าตาก
นี่
ของแท้จริง
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันที่กรมที่ดินดีกว่าวันนี้ว่า
ครับผม
จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เออไปกันเลยครับ
กรมที่ดินจังหวัดระยองนะครับ สาขาปลวกแดงนะครับ
นี่มาเหาะมาถึงแล้วนะครับผม
เราไปจวดจ้าดกันดิ
<laughs> จัดจ่าเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในกรมที่ดินกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
โอเคไป
ไปครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้ที่ดินใบเรียบร้อยแล้วครับผม เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตามผู้จัดการก่อนนะครับผู้จัดการไปหาส้มตำกินครับ <laughs> โอเคครับ นี่นะต้องวิ่งมาตามนะครับผมว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ โอ้โห ได้แล้วครับผมมาตามไปถ่ายรูปนะครับเนี่ย โอ้โหซื้อของกินอยู่แล้วครับผม
ไหวครับ
เอ้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ
เดินได้ท้องนี่น้ำไปฝากลูกค้า
นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ
เสร็จหรือยัง โอ้ไหวเกิน
มาแล้วครับ
โอเคครับตรง ข้างหลัง
นี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับผม
สามเก้า ไม่ต้องนับแบบมาเลย จบเท่านี้แหละ นี่กัน ถ่ายรูปไปเรื่อง
ครับคุณกวิน
ครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
นับเงินครับ
นี
นับเงิน
่ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวเตรียมถ่ายรูป นี่ครับผมนอนเรากันเดี๋ยวเงินตื่นมาเมื่อไหร่เงินแสน จบแบบเท่ๆครับวันนี้นะครับที่เขาได้ happy
Ending
เหนื่อย
สุดยอด แค่สามวันเท่านั้นสำหรับที่ดินแปลงนี้
สุดยอดมากครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะที่ดินแปลงนี้นะครับมีพี่เขาซื้อไปมีคนมาขอซื้อต่อเลย ราคาสองล้านพี่เขาไม่ขาย
โห
ผม
<laughs> สุดยอดจริง
คิดเขาได้ป่ะ
โอเคครับ
โอเคครับผมไปแล้วเจอกันใหม่ครับผมที่กรมที่ดินครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการ ทำงานของขายบ้าน ระยอง-ชลบุรีครับฝากติดตามด้วยนะครับโครงการบ้านสวย เอส แอล เค ของเราขึ้นห้าโครงการปีนี้นะครับผมสวัสดีครับ